สวัสดีครับผม วันนี้วันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้มาอัปเดต หมักมี หรือเรียกว่าขนุน ครับ นี่ นี่คือต้น ต้นขนุนที่เราปลูกไว้ครบหนึ่งปีครับผม ก็จะมีความสูงประมาณนี้ ก็ประมาณ สูงขึ้นมาประมาณ ต้นนี้ก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซน เพราะว่าผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ครับ ก็สูงขึ้นมาประมาณนี้แหละครับ คือเมื่อนี้บ่มีอย่างไรครับ ผมมาอัปเดตให้เบิ่งว่า เพราะว่า มีคนสนใจในการปลูกขนุนหลายเพราะมาครับ คือ ผมก็ปลูกตามภาษาผมนั่นแหละครับ ผมเป็นมือใหม่ ผมออกตัวก่อนเลย ผมเพิ่งจะทำสวนได้หนึ่งปีครับ หนึ่งปีเต็มกับปีนี้แหละครับ ก็เริ่มปลูก ก่อนหน้านี้ ผม ผมได้ปลูกไอ้ขนุนยาวไปเลย ยาวไปถึงนู่นครับ ก่อนจะถึงป่าไผ่นู่น แต่ทีนี้เจอปัญหาครับผม หนึ่งปีที่ผ่านมาคือ ตรงนั้นซ้ำน้ำครับ ทำให้ต้นขนุนที่เราปลูกน่ะมัน มันเหลือง เหลืองแล้ว เหมือน เหมือนจะโบโตครับ แต่บ่ตาย บ่ไม่ตาย แต่ไม่โตครับ มันซ้ำน้ำเกินไป ผมก็เลยได้ ได้ไถไม้ ไถยกล่องแล้วปลูก ปลูกไผ่เลี้ยงหวานแทนครับ ที่ผมเคยลงคลิปไปแล้วล่ะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือโบ ไอ้ขนุนไม่กี่ต้น จาก ห้าสิบ ต้น สี่สิบห้าสิบ ต้นปีที่แล้วครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ สิบกว่าต้นมั้งครับ เพราะว่าสิบ มันมีอยู่ในป่ามัน มันรกผมบ่ได้ขึ้นมาดูแลครับ ก็ต้อง ขอโทษขออภัยในการที่บ่ค่อยได้อัปเดตให้เบิ่งเกี่ยวกับขนุน เพราะว่า ผม ผมชิบาจังไหนเนาะ ผมก็บ่ได้ มาดูแลปานใดนะครับ แต่ปีนี้จะอยู่สวนทั้งปีแล้ว เพราะว่าปกติผมทำอาชีพขายของตามตลาดนัดนะครับ แต่ตอนนี้ติดวิกฤตโควิด แฟนก็เลยให้มาดูแลสวน แฟนก็เลยขายของคนเดียว จะให้ผมดูแลสวนเพราะ ทุกอย่างก็ได้ ได้ผล เริ่มได้ผลผลิตแล้ว ไผ่ก็ได้เก็บขายได้แล้วครับ หนึ่งปีที่เราเฮ็ดมา แล้วก็มีเงาะอีกเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าผม ไอ้มา มา มาอัปเดตต้นเงาะให้เบิ่งครับ หนึ่งปีผ่านไปต้นเงาะจะโตขนาดไหนนะ แต่ตอนนี้ มาเอาเรื่องขนุนก่อนครับ ผมก็เป็นมือใหม่ ผมออกตัวก่อน ผมก็ปลูกก็ได้ประมาณนี้แหละครับ ก่อนหน้านี้ ผมเอาออกว่าผมปลูกเป็นแถวยาวเลยเด้อครับ ผมปลูกอยู่สามแถว สามแถวแถวหนึ่งนี่ปลูกเยอะเลยนะ แต่ทีนี้ผมเกิดการซ้ำน้ำ ขนุนของผมมีทั้ง แดงสุริยามาเล ทองประเสริฐ ทวายปีเดียว จำปากรอบอู้หลายอย่างครับไม่รู้อย่างเป็นอย่างใดผมก็จะลืมแล้วล่ะแต่ปลูกทุกทุกทุกสายพันธุ์ครับ บริเนียนอย่างใดอย่างหนึ่ง นี่ อันนี้ส่งพุ่งงามดีเดี๋ยวผมก็จะเอามาเสริมเรื่อยๆครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาบ่บ่ค่อยได้ดูแลเขานะครับ มันก็เลยพลาดแต่ เกิดการปลูกทิ้งไว้แล้วไม่ดูแลก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ การที่การเกษตรก็ได้สอนเขานำ เขาอยากได้ผลผลิตจากเขาเขาก็ต้องดูแลเขาครับ อันนี้ผมได้มา ไอ้ ดูแลละคือมาขุด มาพรวนดินใส่ปุ๋ย แล้วก็คุมฟาง นะครับ ได้ได้จัดการส่วนนี้ไปละ แล้วตรงนี้ข้างล่างคือที่ผมเอาไผ่มาลงใหม่ เมื่อนั้นผมที่ว่าสูบน้ำใส่เต็มๆเลยเด้อครับ แล้วทีนี้ผมผมก็ได้ปล่อยน้ำออกแล้ว เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นไผ่เขาจะลากเน่า ได้น้ำเยอะเกินไปตอนนี้สวยมาก เดี๋ยวเมื่อหน้าผมมาอัปเดตให้เบิ่งไผ่เลี้ยงหวาน ไผ่เลี้ยงหวานตัวนี้รับประทานสดไม่ได้ครับแต่เป็นชื่อสายพันธุ์ของเขา เดี๋ยวเมื่อหน้าผมมาอัปเดตส่วนของไผ่เลี้ยงหวานเมื่อนี้ให้มาเบิ่ง ขนุนของเรา ตอนนี้ก็เหลียสวยๆอยู่ตามนี้แหละครับ ปีหนึ่ง เป็นลกๆหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยตัดเอาเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้สารเคมีเออส่วนผมจะไม่ บใส่ยาฆ่าหญ้าเลยแม้แต่ชนิดเดียวครับแม้แต่ฆ่าหญ้าผมจะเอาหญ้าอย่างเดียว จะตัดจะถางอย่างเดียว เพราะว่าผมเกษตรยุคใหม่ พยายามใส่สารเคมีน้อยที่สุด ครับ ก็ประมาณนี้ครับ มันมีต้นหนึ่งต้นงามงามงามคือกันเนี่ยครับ ต้นสวยเหมือนกันเนี่ยแต่ทีนี้พอดีรถไถมา ไอ้มาทึกโอ้ผมเซ็งเลย เนี่ยผมที่อยู่วางผมที่อยู่ตรงนี้พอดีผมจำได้อยู่ ครับ ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตเงาะให้เบิ่งมานะ ตอนนี้ก็ให้เบิ่งบรรยากาศ ขนุน <laughs> ครับ สูงอยู่เด้ครับเดี๋ยวผมให้เบิ่งกล้องเพื่อ เพื่อจะได้เป็นตัวอย่างเนาะนี่ปีนึง เห็นไหมครับ หนึ่งปีครับ พักไปแค่นี้แหละครับผมแค่อัปเดตให้เบิ่งซื่อๆนี่ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม เดี๋ยวผมมาถ่ายคลิปต่อไปให้เบิ่งอีก